บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะเป็นการแบ่งปันบอนสีไซส์กระถางห้านิ้วนะคะเป็นฟอร์มนะคะตั้งแม่หรือนะคะบางกระถางก็จะเป็นไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีที่แอมได้จับปลูกรวมกันไว้นะคะหนึ่งกระถางจะมีไม้ทั้งหมดสองชนิดนะคะเป็นไซส์กระถางห้านิ้วนะคะและส่วนเรื่องราคานะคะแอมรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะคะไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้นะคะมีมาให้ลูกค้าได้เลือกชมได้เลือกเก็บสะสมกันสิบเจ็ดกระถางค่ะถ้าใครพลาดไปนะคะแอมต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามีมาอย่างละกระถางเท่านั้นนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันพุธที่ สิบสาม กันยายน เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันพฤหัสที่ สิบสี่ กันยายนนั่นเองค่ะ
เราจะส่งทั้งกระถางแล้วก็ห่อด้วยกระดาษลังนะคะรอบนะคะกระถางแล้วก็ประคองก้านน้องด้วยใยสังเคราะห์นะคะลูกค้าและช่องทางติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะวันนี้ทำไมถึงขึ้นนะคะโชว์โทนสีเหลืองนะคะเพราะวันนี้นะคะมีไม้โทนสีเหลืองมาให้เลือกได้เยอะเลยนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะบางรายการก็เป็นไม้แฟนตาซีซึ่งจะมีโทนสีเหลืองแทรกไปด้วยนะคะโทนสีสวยมากค่ะและที่สำคัญนะคะจะเป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเพราะว่าเขาเริ่มสร้างหัวตุยๆมากันแล้วค่ะเอาละค่ะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบกันเลยจ้า เรามาเริ่มกันที่กระถางแรกกันก่อนนะคะเป็นฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะขอแนะนำแบบนี้นะคะแอมจะเขียนรหัสไว้แบบนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบกระถางที่หนึ่งนะคะเป็นบอนกอแฟนตาซีนะคะกระถางนี้นะคะเป็นกระถางห้านิ้วนะคะต้นบอนสีที่ลูกค้าได้รับนะคะในกระถางนี้นะคะจะเป็นฟอร์มกอแบบสามต้นแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะแอมจัดทำฟอร์มกอไว้แบบนี้นะคะน้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะอายุนะคะไม้ฟอร์มกอนี้นะคะแอมเลี้ยงมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะคะเริ่มสร้างหัวแล้วค่ะน้องเป็นไม้นะคะที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งสองชนิดเลยนะคะจะแนะนำก่อนค่ะใบแดงๆนี้นะคะมีชื่อว่าพรทิพย์ค่ะเป็นไม้นะคะใบหนานะคะก้านใหญ่นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะเป็นงานโชว์เม็ดงานโชว์กระดูกนะคะงานโชว์กระดูกสวยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้นะเราแบ่งปันนะคะให้ในราคาจัดส่งแล้วนะคะรวมราคาส่งเรียบร้อยค่ะขอที่สี่ร้อยบาทนะคะกระถางนี้ฟอร์มก่อนแน่นๆแบบนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ สวยมากค่ะฝากไว้พิจารณานะคะสักหนึ่งกระถางค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นกระถางที่สองและกระถางที่สามนะคะมีชื่อว่านะคะสีสหัสนะคะหยิบยกมาสองกระถางนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะแย่งกันนะคะเพราะว่าน้องเป็นไม้โทนสีแดงนะคะซึ่งนะคะมือใหม่หลายๆท่านชอบมากค่ะนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะแนะนำกระถางนี้ก่อนนะคะเป็นกระถางที่สองนะคะสีสหัสค่ะฟอร์มกอนะคะอยู่มีทั้งสทั้งหมดนะคะในกระถางนี้นะคะสามต้นนะสามต้นแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นะคะอ่ะกระถางที่สามนะคะก็แน่นเช่นกันนะคะมีสามมีสามต้นนะคะสามต้นแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะแอมจะเขียนรหัสไว้แบบนี้นะ อี พี หนึ่งร้อยหกสิบ กระถางที่สองและกระถางที่สามนะคะฟอร์มสวยนะคะเหมือนกันนะคะเพราะขนาดต้นนะคะแต่ละกระถางนะคะมีจำนวนทั้งหมดสามต้นนะคะในหนึ่งกระถางนั้นเราแบ่งให้นะคะฟอร์มกอแบบนี้นะเราแบ่งให้กระถางละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะราคารวมส่งนะคะชอบกระถางไหนระบุมาได้เลยนะคะสวยทั้งสองกระถางเลยค่ะต่อกันที่รายการกระถางที่สี่นะคะต้นนี้มีชื่อว่านพเก้านะคะป้ายสวยมากนะคะโทนสีมาแบบเจ็บๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะแต่เป็นไม้ฟอร์มกอและสร้างหัวแล้วนะคะนี่นะคะแอมไล่ฟอร์มใหม่นะคะจากกระถางสี่นิ้วนะคะแอมจะตัดใบทิ้งหมดเลยลองให้เขาไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่นะคะสร้างหัวแล้วนะคะนพเก้าฟอร์มกอนี้นะคะอายุหัวนะคะประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือนนะคะแจ้งให้ทราบนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะปลายเสมอกันทุกใบเลยนะสวยมากค่ะวันนี้นะคะนะคะนพเก้านะคะรายการกระถางที่สี่นะคะแอมแบ่งให้นะในราคาที่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะแอมขอที่สี่ร้อยบาทนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะราคานี้รวมส่งให้แล้วนะคะนพเก้าฟอร์มกอนะคะราคาสี่ร้อยบาทคือสวยมากนะคะสูงนะคะฟอร์มสูงมากนะคะให้เทียบนะแอมจะเทียบจากมือแอมนะจับที่อ่ะก้นนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะสูงสูงเป็นศอกเลยนะคะความสูงเขานะคะระดับข้อศอกแอมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้นนี้นะคะท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะนพเก้าต้นนี้สามารถย้ายขึ้นกระถางปูนแบบสวยๆหรือเป็นกระถางอ่ามังกรนะคะสวยมากค่ะที่นะคะเพราะว่าน้องเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะป้ายเสมอกันทุกใบเลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะนพเก้านะคะรายการกระถางที่สี่ในราคาสี่ร้อยบาทรวมส่งค่ะต่อกันที่รายการกระถางที่ห้านะคะกระถางที่ห้านะคะ กระถางนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีเช่นกันนะคะเป็นไม้ที่สวยแล้วก็ลงตัวเลยนะคะต้นแรกนะคะต้นสูงๆนี้นะคะมีชื่อนพเก้านะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะศิลานักปราชญ์นะคะลายด่างเทพแบบนี้เลยนะคะสวยมากนะคะโทนสีนี้นะคะไปลงกระถางเผานะคะสักอ่าไซส์ปากกระถางสักสิบสองนิ้วก็พอนะคะฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะสวยมากค่ะนะคะ น้องนะคะมีอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ชุดนี้ส่วนมากนะคะ แอมจะไล่ฟอร์มจากกระถางสี่นิ้วนะคะ ตัดใบทิ้งทั้งหมดแล้วก็ให้เขาไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่นะคะ ฟอร์มเริ่มสวยแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับรายการกระถางที่ห้านะคะ ไม้สองชนิดนะคะ เป็นฟอร์มกอแฟนตาซีสวยๆนะคะ สวยลงตัวมากค่ะสำหรับรายการกระถางที่ห้านี้นะคะ ฟอร์มกอแฟนตาซีหนึ่งกระถางมีสองชนิดนะคะ แอมขอที่นะคะห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองหน้าเทพค่ะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรายใบใกล้ๆนะคะ รายการนี้ลืมแจ้งค่ะ เป็นรายการกระถางที่หกนะคะ นี่นะคะ ลายใบด่างนะคะ สวยมากนะคะ ให้ดูหลอดใหม่ของเขานะคะ โทนสีหลอดใหม่เนาะสวยมากค่ะนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ลูกค้านะ น้องสร้างหัวแล้วนะคะ อายุหัวศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะคะ อายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ แอมเลี้ยงมาได้ฟอร์มสวยแล้วค่ะ ก็อยากจะนำมาแบ่งปันนะคะ อยากให้ลูกค้าได้สะสมบอนสีสวยๆนะคะ มากันที่ราคากันเลยนะคะศิลาหุ้มทองด่างเทพด่างสวยๆเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ แอมขอที่นะคะห้าร้อยบาทจัดส่งฟรี ราคานี้นะคะ ไม่มีบวกค่าบริการการจัดส่งเพิ่มเติมนะคะ ราคานี้นะคะห้าร้อยนะคะห้าร้อยบาทครบจบนะคะ รวมค่าจัดส่งให้แล้วค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะ เป็นกระถางที่เจ็ดนะคะ มีชื่อว่าปีมะโรงนะคะ กัดสีสวยเลยนะคะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะ ใบดกด้วยนะคะ เราแบ่งให้นะสำหรับปีมะโรงนะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ ราคานี้มีมาหนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รายการนี้คือสวยมากค่ะ โทนสีหวานๆนะคะ งานโชว์เม็ดโชว์กระดูกเด่นๆแบบนี้เลยจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรเริ่มกัดสีสวยแล้วนะคะ น้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ ใบหนาก้านใหญ่ฟอร์มใบดกทิ้งใบยากนะคะ นี่เลยนะคะ โทนสีสวยมากค่ะ วันนี้นำมาแบ่งปันนะคะหนึ่งกระถางค่ะศิลาเพชรนะคะ เป็นไม้รายการกระถางที่แปดนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีมาแบ่งหนึ่งกระถางค่ะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบนี้นะคะ ฝากรายการที่แปดไว้ด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าศิลาเพชรในราคาสองร้อยบาทจัดส่งฟรีจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่านำโชคนะคะ งานนะคะ เม็ดละเอียดนะคะ ที่สำคัญนะนำโชคกระถางนี้นะคะ เขามีติดป้ายมาด้วยนะคะ นี่นะคะอ่าตรงนี้นะคะเขาเรียกป้ายแดงนะคะนำโชคเป็นไม้ป้ายนะคะ บางรายการนะคะ บางต้นก็จะไม่ป้ายนะคะ แต่ต้นนี้นะคะมีจุดเด่นนะ เป็นนำโชคป้ายนะคะ เป็นรายการกระถางที่เก้านะคะ กระถางนี้นะคะ แอมขอที่นะคะสองร้อยสามสิบบาทนะคะนำโชคกระถางห้านิ้วนะคะ รายการ นะคะที่เก้านะขอที่สองร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะฟอร์มสวยนะคะหลวงปู่ใหญ่ค่ะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะอยู่ในรายการลำดับที่สิบนะคะกระถางที่สิบนะคะลูกค้านะนี่เลยนะคะเห็นไหมคะหลวงปู่ใหญ่ที่แอมเชียร์ให้สะสมกันนะคะสวยมากค่ะเป็นฟอร์มดีนะคะกาบสวยด้วยนะคะน้องเป็นบอนกาบที่แบบน่าสะสมนะคะที่สำคัญนะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะชั้นกาบดีนะคะฟอร์มใบดกนะคะหลวงปู่ใหญ่รายการนะคะกระถางที่สิบนะคะกระถางนี้นะคะแอมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีมาแบ่งหนึ่งกระถางค่ะ กันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะกระถางนี้จะมีไม้สองชนิดนะคะป้ายอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะกระถางนี้นะคะเป็นลำดับที่สิบเอ็ดนะคะลูกค้านะน้องเริ่มสร้างหัวนะคะหัวตุยๆก็ประมาณเท่านิ้วก้อยค่ะนะคะเพราะว่าไม้ป้ายนะคะชนิดนี้นะคะเขาจะให้หัวเล็กนะคะนะคะเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะอ่ะนะคะแนะนำค่ะนะคะป้ายแดงๆนะคะทรงใบยาวนี้นะคะมีชื่อว่าอัปสรสวรรค์ค่ะส่วนต้นนี้นะคะป้ายนะคะสีเขียวเนาะมีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะลูกค้าจะได้รับไม้ฟอร์มกอไปแบบนี้เลยนะคะก็สวยนะไปจัดลงกระถางสวยๆนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวัสดุปลูกนะคะให้เน้นใบก้ามปูเยอะๆนะคะเพราะไม้ต้นนี้นะคะเขาชอบดินลักษณะเบานะคะฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับไม้รายการกระถางที่สิบเอ็ดนี้นะคะแอมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะนี่เลยวันนี้มีมาแบ่งเพียงแค่หนึ่งกระถางจ้าต่อกันที่ไม้รายการนี้นะคะเป็นรายการนะคะกระถางที่สิบสองนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะโทนแดงทั้งสองชนิดเลยนะคะลักษณะใบจะแตกต่างกันนะคะต้นนี้นะคะอัปสรสวรรค์นะคะลักษณะนะคะ ทรงใบเขาจะออกยาวนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะทรัพย์เจริญนะคะป้ายแดงทั้งคู่นะคะมือใหม่หลายๆคนนะคะอาจจะสับสนระหว่างนะคะทรัพย์เจริญกับอัปสรสวรรค์จะแยกกันไม่ออกนะคะแอมจัดเป็นบอนกอแฟนตาซีแบบนี้ไปให้เลยนะคะหนึ่งกระถางมีสองชนิดนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นกระถางที่นะคะสิบสองเนาะแอมแบ่งให้ในราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะรวมค่าจัดส่งให้แล้วค่ะไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะซื้อครบสามกระถางนะคะแอมแถมนพเก้าป้ายสวยๆกระถางสี่นิ้วให้หนึ่งรายการเลยจ้ารายการนี้นะคะเป็นลำดับที่กระถางที่สิบสามนะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรนะคะเป็นไม้ฟอร์มอยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะน้องเป็นไม้ด่างเปรอะนะคะสวยมากนะคะใบใหม่มานะคะลวดลายชัดเจนนะคะน้องเป็นไม้นะคะฟอร์มใบดกนะคะที่สำคัญนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะอายุไม้นะคะกระถางนี้นะคะประมาณสามเดือนนะคะนี่เลยนะคะฟอร์มสวยมากค่ะใบดกนะคะอีกสักหน่อยเนาะอีกสักสองเดือนนะคะรอหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะแตกหน่อออกมานะคะเพราะต้นนี้นะคะเสน่ห์ของเขานะคะนั่นคือการแตกหน่อเก่งนะคะท่านใดที่ชอบฟอร์มกอแนะนำเลยนะคะฉัตรธินกรนะคะวันนี้นะคะมีมาแบ่งหนึ่งกระถางค่ะแบ่งให้ในราคาที่นะคะส องร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีมีมาหนึ่งกระถางค่ะ รายการนี้นะคะเป็นไม้เหลืองนะคะมีชื่อว่าเหลืองเปรมกรนะคะการกัดสีเริ่มชัดเจนแล้วนะคะเม็ดแดงแตกเต็มใบนะคะตัดด้วยงานกระดูกเหลืองนะคะโทนสีสวยมากนะคะฟอร์มใบดกนะคะเป็นลำดับที่กระถางที่สิบสี่นะคะสำหรับเหลืองเปรมกรกระถางนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งหรือจัดส่งฟรีนั่นเองค่ะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางค่ะเป็นไซส์ตั้งแม่ของแอมนะคะวันนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันไว้ก่อนสักหนึ่งกระถางนะคะต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานนะคะเป็นไม้โชเม็ดนะคะเม็ดใหญ่นะคะกระจายนะคะทั่วใบสวยมากค่ะเหลืองสุรีฉานนะคะเป็นไม้นะคะลำดับที่กระถางที่สิบห้านะคะน้องนะคะอายุประมาณสามเดือนนะคะเริ่มสร้างหัวตุยๆแล้วค่ะที่สำคัญนะคะไม้เหลืองนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะความสูงนะคะเดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะเกือบถึงศอกแอมเลยค่ะนะคะความสูงสูงแล้วค่ะนะคะเราจะส่งให้นะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยชี้แจงดีกว่าเนาะสำหรับนะคะเหลืองสุรีฉานนะคะรายการลำดับที่สิบห้านะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะสั่งได้เลยค่ะวันนี้มีมาแค่หนึ่งกระถางนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่ของแอมนะคะเลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะคะให้ลูกค้านะคะแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะแต่ไม่กล้าเลี้ยงเนาะรับไซส์ใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ไปเลยค่ะเลี้ยงรอดแน่นอนจ้าต่อกันที่รายการนะคะกระถางนี้เป็นกระถางที่สิบหกค่ะเป็นฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะเป็นไม้เหลืองและไม้สีชมพูนะคะอ่าใบนี้นะคะที่แอมจับอยู่นะคะมีชื่อว่าปีมะโรงนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานนั่นเองนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะกอชิดติดกันนะคะที่แอมได้ตั้งใจนะคะจัดฟอร์มกอไว้นะคะแอมจำทำไว้แค่สองกระถางอะค่ะวันนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันสักหนึ่งกระถางนะคะใครไหวใครได้นะคะอ่ะมากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับนะคะบอนกอแฟนตาซีกระถางนี้นะคะลำดับที่สิบหกนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะขอที่สี่ร้อยบาทนะคะขอที่สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีมาเพียงแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะวันนี้มีมาแบ่งเพียงแค่สิบเจ็ดกระถางเท่านั้นนะคะเป็นรายการกระถางสุดท้ายแล้วนะคะกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าเงินทองนาคค่ะเป็นไม้เหลืองที่แอมได้จัดทำฟอร์มกอไว้ให้นะคะกระถางนี้นะคะเป็นไซส์กระถางห้านิ้วนะคะฟอร์มกอสองต้นนะคะน้องมีอายุนะคะประมาณสามเดือนครึ่งนะคะสำหรับกระถางนี้นะเงินทองนาครายการนี้นะคะแอมขอที่นะคะสามร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรีมีมาหนึ่งกระถางนะคะเหลืองเงินทองนาคค่ะไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฟอร์มสวยแล้วนะคะแข็งแรงนะคะท่านใดที่ชอบนะคะเลี้ยงบอนสีแต่กลัวตายนะคะแนะนำค่ะรับไซส์ตั้งแม่ไปเลยค่ะเลี้ยงรอดแน่นอนนะคะเน้นวัสดุปลูกนะคะใบเยอะๆนะคะแต่ถ้าเลี้ยงนอกตู้แนะนำนะคะดินครึ่งหนึ่งนะคะใบครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเราจะได้ช่วยนะคะเรื่องการย่อยสลายได้ช้าให้ช้าลงนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเติมดินบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าดินแน่นเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ดูด้วยนะคะ ลูกค้านะเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องหมั่นสังเกตนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เหลืองเงินทองนาคไม้ฟอร์มกอในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรีจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ทั้ง สิบเจ็ด รายการค่ะ มีรายการไหนถูกใจลุงป้านาอากันบ้างไหมคะ ถ้าชอบอยากจะจับจองน้องเป็นเจ้าของนะคะ สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ และเบอร์นี้นะคะสามารถนะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติม และส่งรายละเอียดในการจัดส่งได้นะคะสำหรับการจัดส่งนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่น
วันพฤหัสที่ สิบสี่ กันยายน ขนส่งทางไปรษณีย์ไทย
แล้วก็นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ ไม้สวยไม่ควรพลาดค่ะ เป็นไม้ที่แข็งแรงเริ่มสร้างหัวแล้วค่ะ ฝากรายการนะคะ สวยๆใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ แอมต้องขอตัวลาไปทำงานอีกเช่นเดิมค่ะ หากลูกแม่ค้าตอบกลับช้านะคะ อยากจะให้ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเป็นคนทำงานนะคะ อาจจะทำงานนะคะ อยู่ไกลโทรศัพท์นะคะ ก็เลยวิ่งมารับสายโทรศัพท์ช้านะคะวอนลูกค้าใจเย็นๆนะคะ หรือท่านใดนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ แอดไลน์ทิ้งไว้นะคะ แอมจะรีบมาเปิดนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ โดยเร็วที่สุดนะคะ เอาละค่ะนะคะ แอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีจ้า